สวัสดีครับ FC ครับพี่น้อง ป้องป้าย FC พ่อใหญ่ท่าพะเลาะ มือนี่กสิมา เล่นน้ำแม่น้ำโขงเนาะครับพี่น้อง อยู่แก่งหัวซองไงครับ นี่เด้อครับพี่น้อง เล่นน้ำครับ หัวซองไงกับลุงฤทธิ์ครับพี่น้องลุงฤทธิ์มาตึกแหครับกับอบตไซครับ ใส่เบ็ดครับมือนี้ ก็เลยได้มาน้ำเพิ่นเนาะครับพี่น้องมาเล่นน้ำน้ำเพิ่น มาเบิ่งครับพี่น้อง น้ำโขงบ้านเฮา ช่วงฤดูแล้งเนาะครับพี่น้องธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะครับพี่น้อง น้ำแกงเย็นๆครับพี่น้องอากาศร้อนๆต้องลงเล่นน้ำครับ บอนนี้กาสิ ไต่แกงกันสูงลงมาจากประมาณจาก3 โลเนาะครับพี่น้อง ซึ่งกับ ทางเข้ามากสินาตสดเนาะครับข้างตสดวัดบ้านโคกนกกระติน ทางลงเนาะครับพี่น้องเพิ่นกสิมี เขื่อนมองสูบน้ำเนาะครับ เขาก็มาเล่นน้ำครับพี่น้อง อากาศร้อน มากับลุงฤทธิ์ครับพ่อใหญ่ท้าบ่ได้มาครับมื้อนี้ เพิ่นมาตึกแหครับ กับอบตครับเพิ่นมาตึกแหครับ เลยมาเล่นน้ำน้ำเพิ่น
ยัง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 
เพิ่นยามเบ็ดครับเพิ่นสิยามเบ็ดครับเบ็ดปลอมครับ
ไป
นี่เด้อครับพี่น้อง
ล่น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 
เพิ่นรุ่นปลาครับนานครับพี่น้องปลาบูครับ
โอ้มันครับมัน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 
นี่ปลาบูครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว
มันแล้วมันแล้วมันแล้ว รุ่นเฮียเฮีย
บัดเท่านี้เพิ่นสิรุ่นแหครับพี่น้องเพิ่นหวานแหไว้แล้วไปเบิ่งแหนำกันครับ
คาแต่เนี่ย
ตาไหกับไส้ทั้งลุ่มครับพี่น้องมีแต่ปลาหลาด แง่เอา
เนี่ยเลยนี่ โอ้
โอ้โหครับพี่น้องก็ บุยครับ
กูตายอย่างน้ำเลยนี่กันเลย
น้ำเลิกครับ ไหลปลาข้างนอกเขาแหทั้งในครับพี่น้อง <laughs> ไหลปลาข้างนอกเขาแหทั้งในเขาอยู่ว่
ผมมีปลาเด็กโตนะ แง่กันเห็นตีเห็นตึงที
ไปครับพี่น้องเบิ้งแกงครับน้ำไหลแกง น้ำต้นตาดครับเย็นสบายครับพี่น้อง
ดูเลย ช่างก็นอนเลย
มันบอกคือก่อนหน่อยเนาะมันก่อนใหญ่โพดเนาะ ถ้าก่อนใหญ่
ก้อนน้อยนั่นบอลเขาตาทองใส่อะนะ
อ้วนได้ใครอยู่
ถือไปทางถึงนะ
อันนี้ใหญ่โพด บ่อยู่ดอกมีปลากัน
อยู่ปลาหน่อยเนาะ
วันนี้เขามีปลาก็บ่อยู่ดอก
เราจะใส่ป้อมนี่นะ
ใส่เบ็ดปลอมนี่คักขนาดทีมน้องโลดนี่
โอ้เย็นด
เลยออกีแซ่บอะไรดอกบ่มี งมแล้ว
งมแหครับงมแห ได้แล้วหนึ่งครับ
เอาออกแล้วบ่ นี่เราก็ออกใช่ ไปหาก่อนหน่อยผมนะก่อนหน่อยผมไม่ได้เราขาด ขาดเลย
ว่ามันหัก
ผมไปน้ำไหลมันแห้งหมด
บ่หักก่อนหน่อยหักก่อนหน่อย
ก่อนหน่อย ก่อนนี้บ่ได้เรื่องก่อนนั้นบ่ได้เรื่อง
พูดต้องคือไปทางเทิงก่อนหน่อย
ทำ มันตีนทำมันจื้อได้เนาะ จื้ออัน
จะอุดมสมบูรณ์นะครับมีแม่น้ำมีปลานะครับให้พี่น้องได้ ซุ่มเย็นกับสายน้ำที่ไหลนะครับ สวยงามครับ จบไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะรายงานต่อไปครับ มาขาดแน่ผมนะครับ
ไป
ไป
แล้วเราบอกไปกลับเฮาก็ได้
โอ้น่ารัก
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว ไปเฮาก่อนตากล้องไปน้ำก้น โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ตากล้องไปน้ำก้นแล้ว ฮะ
เดี๋ยวสิให้มาช่วย
โอ้โอ้ เห็น
ครับสวัสดีครับ ไอ้แกงครับ เป็นร่องน้ำนะครับแต่ว่าน้ำบ่แห้งปานไหนแต่ว่าสามารถเล่นได้ครับ น้ำประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะล่องไปเลยให้เบิ่งครับ
ไปแล้วโอ้ ไปตากล้องไปน้ำโอ้ โอ้ โอ้ลองแกงครับลองแกง โอ้ก็เป็นว่ามีเหือพายยับเนาะ
โอ้ นั่นนี่ลินได้ได้ทำไมมันเดียวนะ
แมน เขาเห็ดลูกบอลขันไว้นะ
ฮะ
เห็ดลูกบอลขันไว้
โอ้มันอันตรายเท่านี้ นี่ได้เบอร์นี่แหละนี่เที่ยวได้ท่าน ออกไปนอกคุณนั่งเที่ยงแอวโทรได้ไหน เห็นได้ แต่มาก็ต้องหอกย่างขามนี่ย่างขามหัวร้อนมันย่างขามต้นน้ำไปตาลน่ะ
ไป เมื่อ
นี่แหละกลางมองอยู่เนี่ยคือมัน
สาม กลางคืนมากลางแถวเลยเนาะ ตึกแฮกับตึกแถวแล้วเนาะ
ออกไปข้างนอกแม่ตึกน้ำตาลนี่เลยนั่นปลานี่
ตึกปลาน้อย
ความเที่ยวในเขา
น้ำจะลอกจอกแจ๊กนี่แม่นบ่
แม่นเขาแท้ในปลาได้
ไปไป
ตึกไปนี่แหละนี่มันมากันเลาะ หมดเลยบริเวณแถวนี้แหละ
แม่น เนาะครับกลางคืนกับตึกแถวน้ำตื้นครับเพียงหนาแข้งครับ ไปครับพี่น้องคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องพญาทาพาเลาะเด้อพี่น้องเด้อไปคลิปหน้าพ้อกันไหมครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ มันเบ็ดกับเจ้ามั้ง เบ็ดไม่ไงนี่มั้ง ไปครับพี่น้อง นั่งเรือข้าม ภาคครับ เล่นมือนี่